สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนถักสายกระเป๋าลายตะขาบเป็นสายแบนนะคะ เราจะทำเป็นสายสะพายข้าง หรือว่าจะเอาไปทำเป็นสายแบบคล้องไหล่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะชอบนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สายลายตะขาบค่ะ เป็นสายแบนๆเราจะมาเริ่มการถักเลยนะคะ ก่อนอื่นคล้องโซ่ให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ควักทำโซ่สองครั้งนะคะ หนึ่ง สอง เสร็จแล้วคอทอตรงห่วงที่หนึ่งนะคะ โซ่ที่หนึ่งสองครั้งค่ะ หนึ่ง สอง จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วให้หมุนมาด้านข้าง แล้วก็ควักสอง สองเส้นตรงนี้นะคะ ห่วงตรงนี้นะคะ คอทอ ถักคอทอธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็หมุน หมุนไปด้านเดียวกันนะคะ ถักด้านข้าง ควักเอาสองเส้นหมุนไปเรื่อยๆความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะ มันจะออกมาลักษณะนี้นะคะ คล้ายตะขาบนะคะ แบนๆ คล้ายตะขาบ เสร็จแล้วเราจะมาทำขอบด้านข้างมันนะคะ ถ้าความยาวที่เราทำออกมาแล้ว ยาวตามความต้องการของเรา เราจะมาถัก ถักขอบนะคะถักตรงข้างๆนี้นะคะ โดยใช้คอทอเลื่อนห่วงนะคะ ถักตรงเส้นนี้นะคะ มันจะมี มีเส้นตรงข้างๆนี้นะคะ ควักแล้วก็เลื่อนห่วงมาเลย ควักไปทีละห่วงละห่วงเราจะทำทั้งสองด้านนะคะ มันจะทำให้ขอบกระเป๋า ดูหนาขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ กว้างขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ถักถักรอบตรงหัวมันนี่มาเลยนะคะ แล้วก็มาอีกด้านหนึ่ง มันจะได้ลักษณะนี้นะคะ จะเห็นว่าสายกระเป๋ามันจะ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง แค่นี้ค่ะ สาย กระเป๋าแบบแบนลายตะขาบ ขอบคุณค่ะ